สวัสดีครับ CES News วันนี้สนามสอบมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จัดประชุมคณะปฏิบัติงานการจัดสอบวัดความรู้ความสามารถทั่วไปด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ E-Exam ของสำนักงานกพ.เพื่อชี้แจงรายละเอียดต่างๆให้กับผู้ปฏิบัติงานก่อนทำการสอบวัดความรู้ในวันที่ 23-27 กรกฎาคมนี้ การจัดสอบวัดความรู้ความสามารถทั่วไปด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ E-Exam คือการสอบวัดความรู้ในรูปแบบการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อให้ผู้สอบสามารถดำเนินการสอบได้อย่างรวดเร็วสอดคล้องกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป แต่ยังคำนึงถึงความรู้ความสามารถของบุคคล รวมถึงความเป็นธรรมแก่ผู้สอบทุกคน ซึ่งสนามสอบมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จะดำเนินการตามมาตรฐานของสำนักงานกพ.เพื่อให้การจัดสอบมีประสิทธิภาพสูงสุด สำหรับสนามสอบมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จัดสอบทั้งหมด 10 ห้องสอบ โดยใช้ห้องสอบอาคารศูนย์เครื่องมือดิจิทัลจำนวน 6 ห้องสอบ ห้องสอบอาคารเรียนรวม 6 ST จำนวน 4 ห้องสอบ ซึ่งขณะนี้สนามสอบมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้จัดเตรียมพื้นที่สำหรับรองรับผู้เข้าสอบแล้วเสร็จ 100% ผู้เข้าสอบสามารถมาถึงสนามสอบได้ก่อนเวลา 11 นาฬิกาของทุกวันสอบ เพื่อตรวจสอบรายชื่อในการลงทะเบียนรับหมายเลขที่นั่งสอบ หลังจากนั้นให้ผู้เข้าสอบนั่งคอยบริเวณจุดพักคอยที่ทางสนามสอบได้จัดเตรียมไว้ใต้อาคารเรียนรวม 6 ST และจะอนุญาตให้ผู้เข้าสอบไปรอหน้าห้องสอบได้ก่อนเวลาสอบ 10 นาที โดยสนามสอบเน้นย้ำให้ผู้เข้าสอบทุกคนปฏิบัติตามมาตรการของสนามสอบอย่างเคร่งครัดเพื่อความเรียบร้อยในการจัดสอบ ทั้งนี้สนามสอบมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จะมีผู้เข้าสอบประมาณ 500 คนต่อวัน เศรษฐวุฒิเทพแก้ว CES News รายงาน